ครับผม PK Gamer นะครับ มาต่อจาก EP ที่ 6 ต่อนะครับ ต่อจาก EP ที่ 6 เลย ตอนนี้ก็ตัดไม้ได้ครับ เมื่อกี้คลิปมันสั้นไปหน่อย ไม่ได้มันสั้นไปหรอก เวลามันหมดก่อน เวลาใกล้หมดแล้วดิ รีบตัดจบก่อนแล้วมันจะลงไม่ได้ พยายามต่อจาก EP ที่ 6 เลยครับ โอเคครับขายตัวนี้ก่อนดีกว่า โอเค ได้ละ เปิดเข้ามาเหลือสองอันตรงนี้ก็จัดการลายครบ ห้องตรงนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ห้องไอชาเสร็จแล้ว ตามล่าหาสีเตียงที่ต้องการที่จะลง เอาสีที่ใกล้ตัวสุดแล้วกัน แดงนี่แหละ อีกตัวนึงดอกหนึ่งโอเคได้ ทุบเตียงมา โอ้ครับมันนี่ จับสีต่อกันได้เยอะ วางช่วงใจกลาง ตรงนี้ จุดไว้ตรงนี้ มันก็เลยเยอะเลยนี่ ทับโต๊ะข้างมันหนึ่งอันไหนแล้วกัน ตกแต่งบ้านตกแต่งค่าสองอันเลย แค่นี้แล้วกันใช้ประโยชน์แค่นี้แหละจบ ทำลาวดิเนาะ ไม่ต้องล็อก แล้วก็ย้ายเตาเผา ย้ายเข้าบ้าน กดดิเออ เดี๋ยวย้ายเข้าไป ตกแต่งอีกตกแต่งอีก ตกแต่งอีกตกแต่งอีก ใช้สอยใช้สอย แป๊บ หนึ่ง โอเค ห้องมันยังดูโล่งอยู่ดี ห้องมันยังดูโล่งอยู่ ห้องยังไงก็ดูโล่งอยู่ดีตกแต่งเพิ่มหน่อย ตัดไม้ เอาโคสักต้นเดียวพอบ้าง นะ แค่ต้นเดียวพอละ ไม่เอาอะไรเยอะแค่ต้นเดียวละ พอนะ เอารากดิ เออ เดี๋ยวหาว่าไม่เอาหัว ไปที่บ้านเราเลยตกแต่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเสร็จกับผีดีไม่ยังดิ ครับอย่างเดียวเฉย เตาไว้นะ6เตา ถึง9ช่อง แบ่งได้อย่างละ5งั้นก็เตาหนึ่งทดเชิญแล้วกัน ใส่เท้าไว้ใส่ทานไปก่อน ใส่ดาวแล้วก็ สวยงามเสร็จสิ้น คลิปของ EP ที่ 7 อาจจะสั้นไปหน่อยนิดนึง ก็เถอะนะ ดูไหนขยับเตียงอีกไหม ดูดีกับกระจก ขยับเตียงอีกดีกว่า นะ ห้องไหนมัน กว้างกว่ากันวะ นี่มันพอดี เอาแล้วทำห้องผิดจนได้ นั่งแก้บ่อย นั่งแก้ ยาว นั่งแก้ยาวดิ ทำห้องผิดจนได้ ทำห้องผิดจนได้ คิดไว้แล้ว เอ้าทุบผิดอีก ทำห้องผิดจนได้โถ แก้ด่วนเลยแก้ด่วน ตัดไม้แล้วใช่ไหม ทำห้องผิดตรงนี้จะเป็นห้องนอน นั้นไปทำห้องผิด แต่ว่าอยู่ในห้องนอนมันกว้างกว่าห้อง เอ็นชาร์จเนี่ย ลบ45เนี่ย48เดี๋ยว ห้องนี้ก็เสร็จแล้ว ตัดไม้ยาวเลย EP นี้แก้ห้อง นั้น EP นี้มาแก้ห้อง 8 6 อัน 16 อันใช่ไหม ซิวหกต้องตัดมาเท่าไหร่ แป๊บหนึ่งคิดไม่ถึง แค่กดออกเลยออกคิดไม่ถึงแป๊บหนึ่ง ต้องแยกแป๊บ เคลียร์40 48เอ้ยใช่48คูณ6ได้เท่าไหร่ ไฟ ต้องนั่งเสียเวลาขุดเอง ไม่ได้ขนาดนั้นเลย ให้ได้200เอางั้นเอาไปชุดหนึ่งพอละ ไม่ต้องอะไรเอาไปแค่ชุดเดียวพอละ เอาไปชุดเดียวพอละ ไม่ต้องแล้วเอาไปชุดเดียวพอละ ไอ้ที่ผ่านมาเก็ตแบต แม่งจะหมดละ แบตไม่จะหมดลืมสังเกตแบต สงสัยน่าจะตัดน่าจะลงงานอีกสัก รอบ่ายๆมั้งถึงจะลง ใช่เราจะตัดไม้ไปก่อน ตัดให้ครบตัดให้ครบตัดให้ครบ ก่อนมึงแบตหมด ที่เหลือ6 เซนอยู่ ตอนนี้เอาแต่ไม้ขาวละ เสียงอะไรอยู่ด้านหลัง ไป เจ๊ะจ๊ะ โป๊ะ ทีนึงนะขอทีนึงขอทีนึง จิ๊บจิ๊บจิ๊บจับมานี่มานี่มานี่ขึ้นมาขึ้นมา อย่าอย่า ไม่โดด โดดเน้นกระบาล ชิบ ตาย ชิบหายโดดพลาดโดนน้ำจนได้โธ่ ลงน้ำจนได้ สัก40แล้วก็ตัดต้นนี้ต้นสุดท้ายละ งั้นมันก็จะพังเต็มทนละ ทำไม ไม่แค่นี้ละรีบไปดีกว่ารีบกลับบ้านดีกว่าตอนนี้แบตน่าจะเหลือ5ใส่เกียร์มากลับบ้าน ตอนนี้ใส่เกียร์มากลับบ้านก่อน ตัวครับด่วนด่วน อ่ะอันพอซะงั้น รีบดีกว่ารีบดีกว่า รีบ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  รีบด่วนด่วนด่วน ผิดที่ชีวิตเปลี่ยนได้ ครับ ผมขอจบคลิปไว้เพียงที่นะครับไปแล้วครับ ทางนี้โว้ยด้านบน ฮัลโหล นี่เป็นคลิปเก่านี่คลิปใหม่ สวัสดีครับผม PK Gamer ครับจะแคสเกม Minecraft ครับขอโทษทีที่ผมหายไปทั้งหมด เท่าไหร่วะกี่วัน